เฮ้ยโยก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วกด subscribe ให้กับช่องเราด้วยคุณผู้ชมนะครับเราใกล้ถึง 200,000 sub แล้วคุณผู้ชมแบบมีชื่อว่า CP นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งจะเป็นยังไงตลกขนาดไหนแล้วก็น่าชมขนาดไหนและ map มันดีขนาดไหนก็ไปดูในคลิปแล้วกันคุณผู้ชมไป let's go กำลังหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำมันจบไปเลย สวัสดีครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักครับLawaBux ร้านที่โคตรเยี่ยมมีบริการเติม Robux ให้เลือกสรรมากมายและกด game pass เกมต่างๆ หากท่านสนใจก็กดลิงก์ใต้ล่างสิครับรออะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมเซิร์ฟเวอร์มันเขียนผิดหรือเปล่าวะ <laughs> กราฟิกฮัลโหลโคดิจิวะนะครับวาไตโดอะไรไม่รู้คุณผู้ชมโอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้หูแล้วเช่นเคยนะครับ NEO GAMING ด้วยคุณผู้ชมโอ้โหไม่ได้อัดคลิปแบบนี้โคตรจะนานคุณผู้ชมโอ้โหคิดถึงชิบหายคิดถึงทุกคนมากเลยคุณผู้ชมนะครับแม่ก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับวัยรุ่นที่ปิดเทอมกันแล้วนะคุณผู้ชมหรือว่าใครไม่ปิดเทอมก็ตั้งใจเรียนซะนะคุณผู้ชมนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย ตั้งใจเรียนเอาเกรด 4ไปพ่อแม่ดูไม่ต้องติดศูนย์เหมือนกูให้แม่พ่อแม่พูดอะไรอะโอเคครับก็เรื่องนี้ครับอยู่กับ Roblox นะคุณผู้ชมนะครับใน map ที่มีชื่อว่า CP2 เลยคุณผู้ชมนี่เลยที่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมยังไม่เคยเล่นนะครับเอาจริงเนี่ยจะบอกว่าเคยเล่นไปแล้วเพิ่งอัดไปเมื่อกี้แต่คือเสียงไมค์มันแตกนะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้แก้แล้วนะคุณผู้ชมนะครับก็อันนี้เป็นเวอร์ชัน2นะคุณผู้ชมเวอร์ชัน2คุณผู้ชมนะครับก็นี้มีชื่อว่า CP2 นะคุณผู้ชมนะครับภาคแรกคุณยังไม่เคยเล่นเลยเอาจริงป่ะภาคแรกคุณยังไม่เคยเล่นเลยนะเว้ยเอาจริงยังไม่เคยเล่นเลยคุณผู้ชมมันบอกว่า release ก็คือปล่อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมภาค2นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะก็จะมีเรื่องของCP2 นะครับหัวจะไม่ได้ชูไม่ได้แบบจะไม่ได้เป็นเสือระเบิดไอ้จิ๋วบิงปลาบิงปลาบิงจิงหนิงปูหนิงนี่ดูสิหนีไปจังนี่มันนี่ ภาษาอะไรไม่รู้คุณผู้ชมเอาเป็นว่าเอาไปแปลเองแล้วกันเนาะอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็เลเวล cap ที่350ว่ะคุณผู้ชมแล้วก็ fruit spawn 25-30 นาทีนะครับแล้วก็มีกล่อง drop อะไรพวกนี้กล่อง spawn อะไรพวกนี้คุณผู้ชม rate drop พวกนี้เนาะก็ประมาณนี้นะแล้วก็นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ store ครับมาที่ store ครับคุณผู้ชมก็จะมีเป็น fruit bag fruit tracker ก็จะมีเป็นแบบเขาเรียกว่า game pass ทั่วไปเนาะแบบโยรุแล้วก็ที่หาผลปีศาจแล้วก็ที่เก็บผลปีศาจมีเรือเร็วเลยพวกนี้คุณผู้ชมก็จะปกตินะก็เดี๋ยวเราลองเล่นเข้าดีกว่าคุณผู้ชมมันจะเป็นยังไงเนาะก็ตอนนี้นะครับมันจะ เกมมันเพิ่งเปิดเนาะน่าเปิดมันนานหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละน่าจะเปิดมาหลายวันแล้วแต่กูเพิ่งเล่นเราจะลองเข้าไปเล่นดูนะคุณผู้ชมว่าเป็นยังไงเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงคุณผู้ชมมาไปเลยคุณผู้ชมไป let's go นี่และหน้าโหลดไปแล้วคุณผู้ชมนี่ครับ CP2 โคตรเท่กด play เลยดีกว่าคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าใน map CP2 นี่มีอะไรบ้างคุณผู้ชมนะครับเอ้ยไอหนุ่มนี่มันเวลตันแน่นอนเลยของเต็มตัวอย่างนี้โอ้โหนี่มันมารีนฟอร์ดชัดๆเอ้ยหรือบาร์กี้วะอันนี้แน่เป็นผ้าคลุมบาร์กี้หรืออะไรไม่รู้อะอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลกอุ้ยโดนต่อยทีนึงกูแหลกเลยอะไรวะเนี่ยโอ้คุณผู้ชมเฮ้ยเราไปแบบนี้มัน frame rate แบบกระตุกจังอะ frame rate ผมตกรัวๆเลยคุณผู้ชมแหม่นะครับก็ลองเข้ามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงว่าจะแหลกหรือเปล่าเนาะก็ตรงนี้นะครับมี Mystery Gentleman นะครับเป็นตัวสุ่มผลปีศาจหรือเปล่า ใช้เงิน100,000มาสุ่มผลปีศาจว่ะคุณผู้ชมแต่เราไม่สุ่มนะเพราะว่าเราไม่มีตังค์คุณผู้ชมเบอร์กูจนแหละตอนนี้เอาจริงๆแล้ว แล้วก็มี Black Market นะครับ Black Market เป็นตัวตลาดดำตลาดมืด ขายผลปีศาจว้าว dude ขายผลปีศาจแต่มึงขายสองผลนี่จะขายเลยเนี่ย5,000เนี่ย Invisible กับ Spin เนี่ยคุณผู้ชมใครจะไปซื้อวะแล้วก็มี Pirate ครับเป็นอะไรอ่ะที่ join Pirate เหรอ รู้สึกเหมือนจะเป็นอ๋อเป็นที่จอยนี่ครับ Pirate อะไรพวกนี้ว่ะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ Katana Dealer เดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อคาตานะก่อนเลยกันนะคุณผู้ชมไอ้คาตานะนะโอเค1,000นะครับคุณผู้ชมหรือเปล่าโอเค ซื้อไปเลยฮะคุณผู้ชมนี่ครับคาตานะอยู่ไหนวะโอเค inventory นะคุณผู้ชมนี่ไงคาตานะมาแล้วไอ้น้องมาแล้วคาตานะกูมาแล้วนี่ไงน้องโอเคเรามาลองฟาร์มเวลดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะตรงนี้มี bandit เป็น quest ที่รับเวลนะคุณผู้ชมกด accept ไปเลย แต่ว่าผมฟาร์มมา quest หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอัพไปที่ ขออัพไปที่ซอสแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วทันใจแบบฉบับวัยรุ่นอาบูดาบีนะครับผมแหมขออนุญาตตีโชว์เลยก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนี่นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยแหม่นะคุณผู้ชมก็จะฟาร์มแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งก็เป็นแบบฟาร์มทั่วไปนั่นแหละคุณผู้ชมแต่ ping เกมนี้ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับใครเล่นก็ต้องทำใจหนึ่งนะครับถึงจะเป็นเซิร์ฟสิงคโปร์ก็ยัง ping เยอะอยู่เหมือนกันนะจริงๆแล้วโอเคลอง skill Z ดีกว่าคุณผู้ชมนะครับเอ้ย skill Z ใช้ไม่ได้เอ้ยใช้ได้ด้วยเหรอ ชึบโอเคเป็นท่าฟันอากาศนะคุณผู้ชม Air Slash นะครับแล้วก็ท่า X Focus Slash ว่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย เหมือนเป็นการแบบชะวึบชะแวบเสร็จแล้วก็ตายเลยว่ะคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นที่เรา quest นะคุณผู้ชมเลเวล20แล้วก็มีพวกมอนอะไรพวกนี้เนาะก็จะแตกต่างกันไปแต่ละเลเวลเนาะก็นี่น่าเป็นเกาะอะไรวะอันนี้น่าเป็นเกาะเริ่มต้นนะคุณผู้ชม starter town นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดกันนะคุณผู้ชมผมบอกนะว่ากว่าผมจะใส่โค้ดเกมนี้ได้คือผมงงอยู่นานมากคุณผู้ชมเคโค้ดนะคุณผู้ชมถ้าใครใส่ไม่ได้นะครับต้องมาดูอันนี้ก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่จะสอนใส่โค้ดแบบง่ายๆนะแรกเลยครับที่จะใส่โค้ดเดี๋ยวคุณผู้ชมคุณต้องเข้ากลุ่มก่อนนะคุณผู้ชมจะเป็นกลุ่มที่ชื่อว่านี่ครับนี่เลยM อะไรไม่รู้อะ Vango Studio นะคุณผู้ชมก็กดเข้ากลุ่มไปนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็กด join group นะพอทุกคนกด join group เสร็จแล้วนะครับทุกคนจะใส่โค้ดไม่ได้นะคุณผู้ชมทุกคนต้องมากดตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมนะครับนี่เลยตรง wall เนี่ยคุณผู้ชมตรง wall เนี่ยแล้วก็ทำการพิมพ์ไอ code list อันนี้เว้ยนะพิมพ์ code list อันเนี้ยแล้วก็ทำการโพสต์ลงไปเลยคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะแต่คือเท่าที่พี่ลองเนี่ยอันนี้คือได้ ตอนแรกคือพี่ไม่ได้ลองโพสต์อันนี้ไปแล้วมันคือมันไม่ได้นะคุณผู้ชม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเข้ากลุ่มแล้วมันได้เลยหรือเปล่า แต่คือกูเข้ากลุ่มแล้วแต่กูยังไม่ได้ไงคือกูต้องพิมพ์อันนี้ก่อนกูถึงจะได้อะก็ใครพิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็เข้ามาใส่โค้ดในเกมเนาะเข้ามาใส่โค้ดในเกมนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งโค้ดนะครับก็จะมีอยู่แค่2โค้ดนะคุณผู้ชมนะครับเอ้ยไอ้หนุ่มนี่มาต่อยกูแป๊บนึงโอ้ยอันนี้มันห้าวเหรอวะมันอยากเอาเหรอวะไอ้น้องดูรุ่นซะก่อนพี่รุ่นใหญ่ไอ้น้องโอเคนะครับมาใส่โค้ดดีกว่าคุณผู้ชมกูจะใส่หน้าคนแทนแล้วตอนเนี้ยโอเคซึ่งโค้ดแรกนะครับจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า thank you นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งนี่ผมใส่ไปแล้วนะครับก็จะมานี้นะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ โค้ดสองนะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า RELEASE นะคุณผู้ชมนะครับก็จะได้เป็นเงินนะครับโอเคก็จะได้เป็นเงิน 1,000 นะครับส่วนโค้ด THANKYOU ก็ได้ 10,000นะคุณผู้ชมก็จะมี 2 โค้ดนี้นะครับก็รวมทั้งสิ้นนะครับจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ 11,000 นะคุณผู้ชมนะครับก็สำหรับใครที่ใส่โค้ดแล้วได้เงินก็เอาไปสุ่มผลเอาไปซื้อดาบฟาร์มกันได้นะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเบื่อทิวทัศน์ของเกาะนี้แหละผมขี้เกียจแล้วผมจะไปเกาะอื่นมั่งผมขอไปแบบราชาแล้วกันนี่ซื้อไปเลยอ้าวเดี๋ยวนะไม่ต้องเป็น Robux เหรอโอเคเราต้องใช้เรือปกติไว้คุณผู้ชมโอ้โห และเรือปกติคือเรืออะไรไม่รู้ครับที่รู้คือเรือย่างใหญ่โอเคคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปดีกว่าคุณผู้ชมไปเลยฮะไปที่เกาะไหนดีวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกแป๊บนึงนะโอเค เรามุ่งหน้าไปที่เกาะเลยคุณผู้ชมทำไมกูขับเรือไม่ได้วะเดี๋ยวเราไปเกาะนี้ดีกว่าคุณผู้ชมนะครับเกาะข้างหน้าเราเนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเกาะอะไรข้างหน้านี้เนี่ยเป็นเกาะ jungle นะคุณผู้ชมนะครับแต่ที่สังเกตได้เด็กคือข้างบนเนี่ยใหญ่มากเลยเป็นทิศเนาะเป็นทิศของ map นะคุณผู้ชมนะครับก็โคตรใหญ่อันนี้คือไม่ค่อยเห็นนะแต่ละ map เนี่ยคือไม่ค่อยมีนะอันนี้โอเคเกาะอยู่โคตรใกล้อะคุณผู้ชมเกาะใกล้มากนะครับเราขับเรือแป๊บเดียวถึงเลยคุณผู้ชมเกาะ jungle จริงด้วยนะครับก็จะมี เหมือนเกาะทั่วไปแหละคุณผู้ชมเป็นที่เรา quest เนาะก็ตีลิงหรือเปล่าถ้ากูเรานั่นแหละตีลิงอีกแล้ว แม่ ลิงดำซะด้วยโอ้โหบาบูนชัดๆเลยตัวนี้โอเคครับแล้วก็ตรงนี้โอ้โห ที่ตีกอริลลา oh my god Gorilla King ตัวอย่างใหญ่อะตัวใหญ่ไม่พอแถมตัวดำต่างหากแม่งเอ้ยนี่มัน <laughs> Super Black Gorilla นี่ว่าโอเคครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้นะครับโดยรวมแล้วนะครับการรีวิวแบบนี้ก็ถือได้ว่า <laughs> น่าจะเป็น map ที่ผมนั้นถือว่าให้คะแนนความชอบแล้วกันเนาะเต็ม10ผมให้สักประมาณ7แล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ต้อง หักไปหลายคะแนนอยู่เหมือนกันเพราะว่าเรื่อง ping เนาะคือผมขนาดใช้คอมพิวเตอร์ดีแล้วก็เน็ตดีเนี่ยยัง ping เหมือนกันนะคุณผู้ชมถ้าใครนำเล่นก็เล่นเซิร์ฟวีนะเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟสิงคโปร์แหละนะครับมันก็เป็นเซิร์ฟที่ ping น้อยที่สุดแล้วที่มีได้นะครับซึ่งเกมนี้ก็จะ ping นิดนึงนะใครเล่นเซิร์ฟสาธารณะก็หาเซิร์ฟคนที่เล่นน้อยซะนะคุณผู้ชมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะครับต้องขอทุกคนลาไปก่อนนะสำหรับใครอยากจะเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะคุณผู้ชมแจกโค้ดไปหมดแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ครับขอให้ทุกคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผม bye see you again ครับไปละ